สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับจีนเช้า สี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า หกสี่ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า หนึ่งสี่เก้า สี่เจ็ดสอง แล้วก็ศูนย์หกเจ็ดนะคะ จับคู่ก็ สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด หกเก้าเก้าหก นะ ถ้าเพื่อนๆจะเล่นเลขคู่ก็ สี่ สี่หกศูนย์ สี่หกสอง สี่หกแปด นะคะ เลขคี่ก็ เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าห้า สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสอง หกเก้าสอง หกเก้าสาม เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่เอาเด้อมันง่ายดีไม่ต้องเปลืองเงินเนาะทั้งสองแนวทางนี่บ่ายเข้าเช้าเช้าเข้าบ่ายเด้อ บางคนดูเฉยๆไม่รู้จะฟังเราพูดเนาะ แล้วก็มาคอมเมนต์ว่าเรา รอบบ่ายเก้ากับสอง ศูนย์กับสามนะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองหก สองเก้า ถ้าเป็นศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะ สามตัวก็เก้าสองหก สี่ศูนย์สอง สามสี่ศูนย์ สองเก้าสาม ศูนย์เก้าสาม เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ไขว้ก็เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าสอง สองเก้า เก้าสาม สามเก้า สองสาม สามสอง เนาะ อย่าลืมจับคู่ซื้อเด้อบ่ายเช้า บ่าย บ่ายสลับเช้าเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ จับคู่ซื้อเอาเด้อง่ายดีถึงไม่เปลือง ถ้าจะออกก็ออกเฉพาะตัวแรกๆเลยเนาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่ง แล้วก็ตัวสุดท้าย เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า อย่างนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ